ชาติ ชายวัยกลางคนอายุราวๆ สี่สิบห้า ปีอดีต เคยเป็นรปภ.ห้างดังแต่โดนเลิกจ้าง เพราะห้างปิดตัวช่วงนี้หางานยากจนวันหนึ่งมีนายหน้าติดต่อมาเสนอให้ไปเป็นรปภ.เฝ้าอาคารสำนักงานเก่าย่านชานเมืองอาคารนี้ปิดกิจการมาเกือบสิบปีแล้ว แต่เจ้าของยังไม่ยอมขาย เพราะรอราคาขึ้น นายหน้าพูดทิ้งท้ายเหมือนล้อเล่น งานง่ายๆเดินตรวจแค่กลางคืนไม่ค่อยมีใครกล้าอยู่ แต่ถ้าพี่กล้าเอาไปเลยห้ามอย่างเดียว อย่าไปยุ่งกับศาลหน้าตึก ชาติหัวเราะศาลคือผีสางอะไรไม่มีหรอก คืนแรกชาติเดินทางมาถึงตึกตอนเกือบหนึ่งทุ่ม อาคารสูงเจ็ดชั้นมืดสนิทหน้าตึกมีศาลพระภูมิเก่าๆ ตั้งอยู่รกรุงรังด้วยหยากไย่เศษใบไม้แห้งกองเต็มพื้น ด้านในมีโต๊ะหมู่บูชาเล็กๆของเซ่นไหว้เก่าๆวางพังๆจนแทบดูไม่ออกว่าเคยใช้งาน ชาติเหลือบตามองแค่แวบเดียวรู้สึกขนลุกวาบขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผล ขณะเซ็นชื่อรับงานที่ป้อมยามชายแก่คนหนึ่ง ซึ่งอ้างตัวเป็นลุงชิด รปภ.เก่าของที่นี่เดินมาหาแล้วพูดเสียงเบา ทำงานไปเถอะไอ้หนุ่มแต่อย่าขึ้นตึกเกินชั้นสามกับอย่าทำอะไรกับศาลนั่นเด็ดขาด ชาติเริ่มรู้สึกขัดใจก็แค่ศาลไม้เก่าๆทำไมต้องกลัวขนาดนั้น แต่ก็รับปากไปเพราะคิดว่าแก่ๆคงกลัวไปเอง คืนนั้นงานง่ายอย่างที่บอกชาตินั่งเล่นมือถือในป้อมตรวจรอบตึกสองรอบ ระหว่างเดินผ่านศาลชาติเหลือบมองอยู่พักหนึ่งก่อนจะหัวเราะในลำคอ ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้ข้าโชคดีมีเงินใช้เยอะๆหน่อย พูดจบก็ควักไฟแช็กมาจุดบุหรี่สูบยืนมองศาลแบบท้าทายก่อนเดินกลับป้อมยามอย่างไม่ใส่ใจ แต่ทันทีที่เดินพ้นศาลมาได้ไม่กี่ก้าวชาติก็เหมือนได้ยินเสียงแว่วเบาๆมาจากข้างหลัง ฮึฮึฮึ ชาติหันขวับไปมองแต่ไม่มีใครเสียงลมวิววิวพัดผ่านหน้าศาลเหมือนทุกอย่างเงียบสนิทเกินไป คืนนั้นทั้งคืนเหมือนทุกอย่างสงบ แต่ลึกๆในใจชาติรู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองอยู่จากมุมมืดของตึก คืนที่สองชาติยังคงทำงานเหมือนเดิมแม้การเดินตรวจรอบตึกจะดูเหมือนงานที่ทำได้สบายๆแต่คืนนี้เขารู้สึกเหมือนบางอย่างไม่ค่อยปกติ อากาศเย็นจัดเหมือนมีลมพัดลอดช่องหน้าต่างแต่ไม่ได้ยินเสียงลมเลยแม้แต่น้อย ครั้งแรกที่เดินผ่านศาลพระภูมิชาติสังเกตเห็นว่ามีธูปที่เขาจุดทิ้งไว้เมื่อคืนกลับถูกพัดล้มลงบนพื้นไม่รู้ว่าใครทำหรือมันล้มเองแต่ดูแล้วมันเหมือนจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่าง เขาเก็บธูปขึ้นวางใหม่ในตำแหน่งเดิมก่อนเดินไปทำงานต่อแต่ในหัวกลับคิดแวบหนึ่ง หรือว่าผีมันเล่นกับธูป ขณะเดินตรวจภายในตึกในคืนที่มืดสนิทจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆก้าวเดินตามหลังเสียงมันดังขึ้นจนชาติหันไปมองแต่กลับไม่เห็นใครเลย เสียงฝีเท้ายังคงดังตามมาชาติยิ้มแย่ๆคิดว่าตัวเองอาจจะได้ยินผิด หรืออาจจะเป็นเสียงจากผนังเก่าๆแต่ความรู้สึกไม่ดีในใจมันยังไม่หายไป กลับมาที่ป้อมยามเขานั่งลงกับเก้าอี้ไม้สลัก และเริ่มเปิดมือถือเพื่อเล่นเกมพอให้คลายเครียดแต่ก็ต้องหยุดเมื่อรู้สึกว่ามีเงาเคลื่อนไหวไปในมุมตึก เขารีบลุกขึ้นไปดูทันทีแต่กลับไม่พบอะไรเลย ในหัวเขาเริ่มมีคำถามขึ้นมาทำไมต้องเป็นวันนี้ ทำไมทุกอย่างมันถึงได้แปลกไปหมด เมื่อคืนก่อนเขาเห็นแค่ฝันชายแก่ที่มานั่งจ้องหน้าแต่ตอนนี้มันเริ่มเป็นเรื่องที่เกินกว่าความฝันไปแล้ว มันไม่ใช่แค่ฝันแล้วชาติคิดในใจขณะเดินไปที่หน้าต่างเพื่อสูดอากาศเย็นแต่ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเบาๆดังแว่วมาจากด้านนอกหน้าต่าง ฮึฮึฮึ ชาติหันไปมองทันทีคิดว่าอาจจะเป็นเสียงจากลมแต่เสียงมันกลับชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเหมือนมีคนยืนอยู่ข้างๆหน้าต่างหัวเราะอย่างชั่วร้าย เขาตัดสินใจเดินไปที่ศาลพระภูมิอีกครั้งแต่ทันทีที่เขาไปถึง เงาดำๆของชายวัยกลางคนในชุดหลากสียืนอยู่ข้างๆศาลมองมาที่เขา ชายคนนั้นเหมือนจะสวมหมวกทรงสูงแต่ท่าทางดูไม่เป็นมิตรอย่างสิ้นเชิง ชาติยืนแข็งทื่อแม้จะพยายามเดินไปใกล้เพื่อถามแต่กลับพบว่า ชายคนนั้นหายไปในอากาศ มันคืออะไร ชาติยืนอยู่ตรงนั้นนิ่งรู้สึกขนลุกขึ้นมาสัญชาตญาณบางอย่างบอกว่า เขาควรจะหลีกเลี่ยงแต่ด้วยความสงสัย และความกล้าที่ยังเหลืออยู่ชาติยืนมองศาลต่อไป ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเบาๆก็กลับมาอีกครั้งพร้อมเงาคล้ายผู้ชายแก่ๆปรากฏขึ้น ที่หน้าประตูศาลพระภูมิมองมาที่เขาอย่างช้าๆชาติรีบหันหลังวิ่งกลับไปที่ป้อมยามด้วยความเร็วมือเริ่มเหงื่อท่วมจนจับโทรศัพท์ไม่ถนัดเขากลัวว่าผีจะตามมา แต่อีกไม่กี่ก้าวเขาก็ได้ยินเสียงเฮ้อ มึงจะหนีไปไหนเสียงคุ้นเคยของชายแก่กลับมาในหู ชาติเหงื่อท่วมตัวหันมองไปรอบๆแต่รอบนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เขารู้สึกได้ในตอนนี้มันไม่ใช่แค่ความกลัวปกติ มันเหมือนมีบางอย่างคุกคามเขาจากในเงามืด หลังจากคืนที่สองชาติเริ่มรู้สึกว่าการทำงานที่อาคารนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เมื่อคืนที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่เขาเจอที่ศาลพระภูมิทำให้เขานอนไม่หลับทั้งคืน ขณะที่เสียงหัวเราะของชายแก่ยังคงวงเวียนในหูเขาพยายามไม่ให้มันรบกวนการทำงานแต่ในใจเขากลับเต็มไปด้วยคำถาม ในคืนที่สามชาติยังคงต้องทำงานเฝ้าป้อมยามที่เดิมแต่ครั้งนี้เขาตัดสินใจเดินตรวจรอบตึกให้ครบทุกชั้น โดยเฉพาะชั้นที่สาม ซึ่งเขาไม่เคยขึ้นไปเลยตั้งแต่เริ่มทำงาน เมื่อเดินขึ้นไปถึงชั้นสามประตูของห้องสำนักงานเก่าบางห้องยังคงล็อกอยู่ดูเหมือน จะไม่มีใครมาที่นี่นานแล้ว ทว่าชาติรู้สึกถึงความแปลกประหลาดในอากาศบรรยากาศรอบตัวมันคุ้นเคย แต่ไม่เป็นมิตรเลยสักนิด ขณะที่เขากำลังตรวจสอบห้องในชั้นสามจู่ๆสายตาก็ไปสะดุดกับภาพถ่ายเก่าๆที่ติดอยู่บนผนังภาพนั้นเป็นภาพกลุ่มคนสมัยก่อนที่ยืนอยู่หน้าตึกนี้บางคนถือเอกสารบางคนยิ้มเหมือนจะมีความสุข แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจเขาคือใบหน้าของชายแก่ในภาพที่ยืนอยู่ตรงกลางและมองตรงมาที่เขา อีกแล้วหรือชาติพึมพำในใจเขาไม่แน่ใจว่าเหมือนหรือแค่จินตนาการแต่ใบหน้าในภาพเหมือนกับชายแก่ที่เขาเห็นเมื่อคืน ขณะที่เขายืนจ้องภาพนั้นอยู่นานๆเขาก็ได้ยินเสียงเคาะที่ประตูห้องด้านข้าง ชาติสะดุ้งสุดตัวมือสั่นเล็กน้อยเขารีบเดินไปเปิดประตูแต่กลับพบว่า ห้องนั้นไม่มีอะไรเลยนอกจากเศษกระดาษและเก้าอี้ไม้เก่าๆที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างไปนาน ขณะจะเดินออกจากห้องชาติรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่เริ่มเข้าปกคลุมร่างกายความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเฝ้ามองจากมุมมืด เขารีบเดินกลับไปที่ป้อมยามอย่างรวดเร็ว และในขณะที่ก้าวเท้าออกจากชั้นสามเขาได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆตามหลังมา ชาติหันขวับไปมองแต่ก็ยังไม่เห็นใครอยู่ข้าง หลังเลยเหมือนเสียงนั้นเป็นแค่จินตนาการ แต่ในหัวของเขากลับคำนึงถึงคำพูดของลุงชิดรปภ.เก่าที่เคยเตือนเขาไว้ก่อนหน้านี้ อย่าขึ้นชั้นสามมันไม่ดี คืนนี้ชาติไม่ได้เดินไปที่ศาลพระภูมิอีกเขาตัดสินใจ นั่งอยู่ในป้อมยาม และพยายามปลดปล่อยความวิตกกังวลจากใจ จนกระทั่งเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดูเขาค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับอาคารนี้และพบว่าในอดีตตึกนี้เคยเป็นสำนักงานของบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น ทว่ามีข่าวลือว่าหลายปีที่แล้วมีพนักงานคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนงานอาวุโสที่ชื่อพี่สมบัติได้หายตัวไปอย่างลึกลับหลังจากนั้นหลายๆคนในอาคารต่างก็พากันลาออกไปจนบริษัทต้องปิดตัว ข่าวที่เขาอ่านไม่ได้บอกว่าพี่สมบัติหายไปไหนแต่ทุกคนพูดเหมือนเขาหายตัวไปในที่แห่งหนึ่งในตึกนี้ ชาติเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญและชายแก่ในภาพที่เขาเห็นในห้องก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ พี่สมบัติหรือว่าเขาคือคนที่ผมเห็น ชาติคิดในใจเขาไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการสมมติขึ้นมาหรือเขาจะได้รับคำเตือนจากอดีตที่เขาไม่สามารถมองข้ามได้ ในคืนนั้นชาติหลับไม่สนิทอีกครั้งและในฝัน เขาเห็นชายแก่คนเดิม นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ หน้าศาลพระภูมิรอยยิ้มของเขาเหมือนจะบ่งบอกว่าบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้นและชาติกำลังจะเป็นส่วนหนึ่งในนั้น คืนนี้ชาติรู้สึกเหมือนเขากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ไม่อาจย้อนกลับได้ความรู้สึกไม่สบายใจ ที่มีมาโดยตลอดตอนนี้กลายเป็นความวิตกกังวลที่ไม่อาจปล่อยวางได้หลังจากที่เขาค้นพบข้อมูลเกี่ยวกับอดีตของอาคารและชายแก่ในภาพชาติรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าสู่บางสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ เขานั่งอยู่ในป้อมยามในคืนที่สี่ของการทำงานสภาพอากาศที่เย็นเยือกทำให้เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นจากภายในใจและรอบตัวสิ่งที่เขาไม่เข้าใจคือเหตุใดทุกคืนที่เขาเฝ้าตึกนี้ความหลอนกลับยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแต่วันนี้ชาติได้ตัดสินใจว่าเขาจะไปหาคำตอบจากศาลพระภูมิ ที่หน้าตึกพูดได้ว่าเขาไม่ได้หวังว่าแค่จะได้คำตอบจากการขอพรเขาต้องการรู้ความจริงว่าเหตุใดมันถึงเป็นเรื่องราวที่น่ากลัวขนาดนี้เขาต้องการหาคำตอบจากชายแก่ในฝันที่เขาเห็นทุกคืน เขเดินไปที่ศาลพระภูมิในยามค่ำคืน พร้อมกับดอกธูปที่เตรียมมาก่อนจะหยุดยืนอยู่ข้างๆศาลพระภูมิรู้สึกถึงความเงียบและความมืดที่ล้อมรอบเขา ชาติจุดธูปและยกมือไหว้ก่อนจะถามออกไปเบาๆท่านผมอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอาคารนี้ทำไมมันถึงน่ากลัวขนาดนี้คำถามนั้นดังขึ้นในความเงียบแต่เมื่อพูดจบชาติรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่พุ่งเข้ามาทั่วร่างกายเขาหันไปมองศาลอีกครั้งแต่ในครั้งนี้ เขาเห็นชายแก่คนนั้นยืนอยู่ข้างๆศาลพระภูมิใบหน้าของชายแก่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและเจ็บปวดชาติรู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้ในที่นั้นไม่สามารถขยับตัวได้ ชายแก่ในฝันของเขากลายเป็นสิ่งที่เขามองเห็นในโลกความจริงหัวใจของชาติเต้นแรงเขาพยายามก้าวถอยหลังแต่ขาของเขากลับขยับไม่ได้ร่างกายเขาดูเหมือนจะถูกบางสิ่งยึดไว้ อย่าถามถึงสิ่งที่ไม่ควรถามเสียงของชายแก่ดังขึ้นในหูเขาพร้อมกับเสียงหัวเราะที่แฝงไปด้วยความขมขื่นและเจ็บปวด ชาติพยายามสะบัดตัวหนีแต่ในทันใดนั้นมีเสียงกึกก้องดังมาจากด้านหลังเหมือนอะไรบางอย่างกำลังวิ่งเข้าหาเขาอย่างรวดเร็วชาติหันหลังกลับและเห็นเงาคนหลายๆคนกำลังวิ่งมาในทิศทางเดียวกันหน้าตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราดและความคับแค้น ชายแก่ที่ยืนอยู่ข้างศาลพระภูมิหัวเราะอย่างบ้าคลั่งมันสายไปแล้วสายเกินไปแล้วสำหรับคุณ ทันใดนั้นสายตาของชาติกลับไปพบกับภาพที่เขาเคยเห็นในฝันชายแก่ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ หน้าศาลพระภูมิยิ้มให้กับเขาด้วยท่าทางที่เหยียดหยาม ทำไมทำไมคุณถึงทำกับผมแบบนี้ชาติตะโกนออกไปขณะที่เขากลัวและพยายามหาทางหนี เสียงหัวเราะของชายแก่เริ่มดังขึ้นจนลั่นไปทั่วบริเวณเมื่อเสียงนั้นจบลงชาติรู้สึกถึงแรงที่ผลักดันเขาจากด้านหลังจนเขาล้มลงไปกับพื้น เขารู้สึกถึงอะไรบางอย่างเย็นเยียบจับขาทั้งสองข้างของเขาร่างกายเขาเหมือนจะติดอยู่กับที่ราวกับมีแรงมืดที่ยึดเขาไว้ อย่าไปยุ่งกับศาลนี้อีกเพราะไม่มีใครรอดออกไปได้เสียงชายแก่ดังขึ้นอีกครั้งในหูของเขาก่อนที่ทุกรอบตัวเขาจะมืดมิดลงไป ชาติหลับตาลงในขณะที่รู้สึกถึงความกลัวที่ท่วมท้น และเมื่อเขาลืมตาขึ้นมาอีกครั้งเขาก็พบว่าตัวเองนั่งอยู่ในป้อมยามราวกับว่าเขาฝันไปทั้งหมด ทว่ามีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากทุกครั้ง ในมือของเขามีดอกธูปที่ยังจุดอยู่แต่กลับกลายเป็นสีดำทั้งแท่งไม่มีควันไม่มีแสงเหมือนปกติ และที่สำคัญบนผนังป้อมยามมีภาพใหม่ ที่เพิ่งถูกเขียนขึ้นบนกำแพงมันเป็นภาพของชายแก่ที่ยิ้มเหมือนจะบอกว่าเกมนี้เพิ่งเริ่มต้น คืนที่ห้าชาติเริ่มรู้สึกถึงความกลัวที่เข้ามาครอบงำจิตใจของเขามากขึ้นทุกทีแม้ว่าทุกคืนที่เขามาที่อาคารนี้เขาจะได้รับคำเตือนจากชายแก่ในฝันและศาลพระภูมิว่าไม่มีใครรอดออกไปได้แต่วันนี้เป็นคืนที่ชาติไม่อาจทนอยู่เฉยๆได้อีกต่อไปเขาต้องหาคำตอบให้ได้แม้จะรู้ดีว่าอาจจะต้องเผชิญกับความกลัวที่ไม่สามารถจินตนาการได้ คืนนี้ชาติได้ยินเสียงกึกก้องที่ดังก้องเข้ามาจากมุมมืดของอาคารเขาหันมองไปเห็นเพียงแค่ความมืดสนิททุกอย่างเงียบสนิทเหมือนกับโลกทั้งใบหยุดหมุน เขาตัดสินใจเดินไปที่ศาลพระภูมิอีกครั้งแม้จะรู้ดีว่า เขากำลังเดินเข้าไปในที่อันตรายแต่ความสงสัย และความท้าทายที่ท่วมท้นในใจทำให้เขาหักห้ามความกลัวไม่ได้ชาติรู้ว่า เขาจะต้องถามคำถามที่ยังไม่เคยถาม และต้องรับผลของการถามมัน เมื่อเดินไปถึงศาลพระภูมิชาติยกมือขึ้นไหว้และทิ้งดอกธูปลงไปอีกครั้งในที่สุดชาติถามออกไปด้วยเสียงที่สั่นสะท้าน ท่านผมอยากรู้มันคืออะไรกันแน่อะไรที่ทำให้ศาลนี้น่ากลัวขนาดนี้ คำถามของเขาดังก้องในความเงียบเสียงคำถามเหมือนเป็นการท้าทายสิ่งที่เขายังไม่เข้าใจ และเมื่อคำถามจบลงชาติรู้สึกถึงลมเย็นพัดเข้ามารอบตัวเขาหันไปเห็นชายแก่ยืนอยู่ข้างๆศาลพระภูมิในสภาพที่เหมือนกับจะลุกขึ้นจากความมืด ชายแก่ยิ้มให้ชาติแต่รอยยิ้มนั้นกลับเต็มไปด้วยความชั่วร้าย คุณไม่ควรถามคำถามนี้เพราะคำถามนั้นไม่ได้มีคำตอบที่คุณอยากได้ ชายแก่กล่าวเสียงทุ้มต่ำก่อนจะเริ่มเดินเข้ามาใกล้ชาติมากขึ้น ชาติรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกำลังดึงดูด เขาไปที่ศาลชายแก่ยิ้มให้เขาในขณะที่ร่างกายของเขาเริ่มรู้สึกหนักเหมือนถูกบีบคั้นชาติพยายามจะถอยหลังแต่ก็พบว่าขาของเขาขยับไม่ได้ ชายแก่ยืนอยู่ตรงหน้าชาติหยุดยิ้มแล้วพูดออกมา ไม่มีทางหนี ไม่มีทางออก เมื่อพูดจบชายแก่ยื่นมือไปข้างหน้าและสัมผัสหน้าผากของชาติ ทันใดนั้นความมืดมิดก็พุ่งเข้ามาสติของชาติ กระเจิงไปหมดร่างของเขารู้สึกเหมือนถูกดึงลงไปยังหลุมดำที่ไม่เห็นก้นบึ้ง ในความมืดชาติได้ยินเสียงหัวเราะดังขึ้นจากทุกทิศทางมันไม่ใช่เสียงของชายแก่เพียงคนเดียว แต่เป็นเสียงของหลายๆ คนที่ยิ้มเยาะและหัวเราะอย่างบ้าคลั่งเขารู้สึกถึงการตกลงไปในห้วงลึกที่ไม่มีจุดสิ้นสุด จนกระทั่งเขาหลับตา และเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งเขาก็พบว่า เขากลับมาอยู่ในป้อมยามอีกครั้งทุกอย่างเหมือน จะเป็นแค่ความฝันทุกสิ่งรอบตัวยังคงเหมือนเดิมแม้แต่ดอกธูปที่จุดทิ้งไว้ก็ยังคงส่องแสงสีเหลืองอ่อน แต่ทว่าเมื่อเขาลืมตาขึ้นเขาก็พบกับสิ่งที่แตกต่างออกไป ในมือของเขามีรูปภาพของชายแก่ถูกวางไว้บนโต๊ะมันเป็นภาพที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนรูปภาพนั้นถูกถ่าย ในอดีต และชายในภาพคือคนเดียวกับชายแก่ที่เขาเห็นทุกคืน ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังล้อมรอบเขาราวกับมีอำนาจมืดที่อยู่ใกล้ๆ และเหมือนมันกำลังดึงดูดเขาเข้าไป ชาติตกใจและหันไปมองรอบตัวเขาเห็นเงาของชายแก่ยืนอยู่ที่มุมมืดของห้องเขามองมาที่เขาด้วยรอยยิ้มที่ชั่วร้าย คุณจะไม่มีทางออกจากที่นี่ไม่มีทางที่จะหลบหนี เสียงของชายแก่ดังขึ้นในความมืดที่ล้อมรอบเขา ชาติรู้ตัวแล้วว่าเขากำลังติดอยู่ในกับดักที่ไม่มีทางออก สถานที่นี้ไม่ใช่แค่ตึกที่เขาทำงานแต่มันคือปลายทางที่ไม่มีทางออกที่เขาต้องเผชิญกับคำเตือนนั้นตลอดไป และเสียงหัวเราะของชายแก่ก็ยังคงดังก้องในหูเขาไม่มีวันหยุด